สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองโอ้โหโซนิกโอ้โห ซึ่งวันนี้โซนิกก็อยู่ด้วยอีกเช่นเคย ข้างหลังนี่คือ map hotel ที่เราเล่นไปคราวที่แล้ว ถ้าใครอยากเล่น map นี้แล้วก็ กดไลค์กด <laughs> จะปิดคลิปแล้ว ถ้าใครอยากเล่น map นี้ก็ พิมพ์ชื่อตามนี้เลย มาโซนิกเราไปเรือค่ะ เรือลำไหนดีลำกลางลำกลางพวกเรา โซนิก โซนิกไม่ไปเหรอ โซนิก โซนิกไปเร็วลำกลางลำกลาง ลำกลาง เย้ ฉันเป็นหัวเรือ
ให้เรามาเล่นแต่ไม่ได้เล่นกันนะ ผีนี่นะ
อะไรนะ อะไรนะโซนิก
ทุกคนครับสวัสดี
มาแล้วพวกเรา teleport ไปเลย เทราพัก มา พวกเรา ยาฮูเราได้มา camping กันแล้ว หาของ
อะไรอยู่ข้างหลังพวกน้อย อะไรอยู่ข้างหลังพวก
เฮ้ย มาเร็ว มาเริ่มกันเลย นี่ทัวร์นี้เนี่ย ตั้งใจไว้ ตามฉันมาเพื่อไปเช็ค location ใหม่ๆกันเถอะ มาเร็วคุณแดเนียลไหนอะ location ใหม่ๆอะ
เดี๋ยวนี้ได้จากโลกเลยโลกนี้มันได้ผ่านไปแล้ว
นี่คือเสียงคอมเมนต์จาก Timing TTYUH
เจออะไรไหม
ไม่มีเลยอะ หาไม่เจอ ทางโน้นก็ไม่มี เพราะเรารีบเดินหาของกันเถอะเผื่อมีของให้เก็บ ตรงนี้เป็นหลุม หลุมลงไปได้ไหม
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ โอเคพวกเรา นี่ฉันซื้อไฟฉายมาด้วยอ่ะ แน่ โหทำไมมันดูสกปรกจังเลยอ่ะ นี่คือห้องน้ำนะเด็กๆ ฉันจองห้องหนึ่งโซนิกจองห้องไหน
ห้องสอง
หุยกระจกนี่มันสกปรกจังเลย แต่เราจะช่วยกันทำความสะอาดใช่ไหมพวกเรา ครับ เฮ้ย ใครไม่รอดบ้างเนี่ยโอ้โหฉันแทงตายพื้นเธอโดนแขวนนะข้างบน โอ้โหโอ้ยขอโทษนะพวกเราน่าจะไฟฟ้าขัดข้องน่ะ เพราะเราเดี๋ยวแต่พวกเราจะซ่อมให้รวดเร็วที่สุดเลย อย่างไรก็ตามเนี่ย สรุปแล้ว นี่ก็เป็นทัวร์สั้นๆที่ว่าเราจะให้เวลาคุณนะ คราวนี้ไม่มีอะไรเลยอะ รีบเข้าไปในกระท่อมรีบเข้าไปในกระท่อมเร็วแล้วก็ทำหน้าพังเงิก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  พวกเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะเป็นกลุ่มที่แคมป์แล้วก็กลุ่มที่กระท่อม พวกเรา นอนที่ นอนที่บ้านโอ้โห พวกเรานอนที่บ้าน แสดงว่าคาถาพังเงิกพังเงิกหัวได้ผล
เกิดอะไรวะ
พังเงิกพังเงิกหัวเวลาจะขึ้นเตียงมันจะพังเงิกพังเงิกหัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าไปไม่ได้
ชึบ
โอ้ได้แล้ว นะ ฉันจะนอนนี่แหละฉันจะสวดมนต์
นะโม
เอ้ยไม่ใช่อย่าช้าแบบนั้นสินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ได้หมดพระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามีสวัสดิวันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามีโอเคเรานอนได้แล้ว เหมือนมีคนเคาะประตูเลยฮะใครเนี่ย เร็วๆรีบเข้าไปหลบในกระท่อมมันกำลังจะมาแล้วใครเหรอ ใครอ่ะจนเพิ่งตื่นอ่ะฉันลงดีกว่า ไหนอ่ะ เจออะไรกันมาเนี่ยเป็นไรบาดเจ็บ โอ้โอ้มีคนถูกแทงแล้วก็ตายไปคนที่หนึ่งคนที่สอง อุ้ย Zack Nolan มันจะโผล่มาตรงหน้าต่างนี้ ฉันได้ยินข่าวมาจากโรงแรมนี้นะว่ามี Zack Nolan ที่เป็นผู้ร้ายเนี่ย ใช่ไหมโซนิก โซนิก โอเค โอ้ยพวกเราไม่รู้หรอกมันน่ะโจมตีพวกเราที่เต็นท์แล้วแดเนียลล่ะหายไปไหน นี่เขาพูดว่าเขาเนี่ยจะไปห้องน้ำน่ะ
แดเนียลเป็นโคนัน แดเนียลเป็นโคนันเฮ้ย แดเนียลเป็นโคนัน
อ้าว
กด
แดเนียลเหรอแดเนียลเร็วๆเฮ้ยทุกคน นี่ทุกคนโอเคไหมถ้าได้ยินเสียงกรีดร้องน่ะนี่เล่าเรื่องผีกันละสิ ไม่ ครับมีเพื่อนบอกว่าตอนมันถูกโจมมีคนโจมตีที่เต็นท์เราแล้วก็วิ่งเราก็วิ่งมาที่นี่โอ้ยฉันไม่มีวันฟังเรื่องไร้ยาไร้สาระเล่นตลกกับฉันเลยฉันรู้นะว่าทุกคนจะทำให้ฉันกลัวน่ะ เฮ้ยบางคนทุกคนเนี่ยควรจะพักผ่อนแล้วก็นอนบ้างแล้วนะ ฝันดี แอกแอกแอกตื่นได้แล้ว กระโดดลงเตียงดีกว่าแดเนียลเขาบอกว่าจะประกอบไปข้างนอกนะสูดอากาศพอเรารีบไปหาเขากันเถอะ แดเนียล
แดเนียลไม่ใช่ ตะโกนเปล่า
แดเนียลแดเนียล เหลือกันอยู่4 คน
ไอ้ผม
ถ้าจะให้รางวัลนะ ถ้าผ่าน ถ้าไปกระโดดลูกเสือสามัญไป พอเราได้รางวัลอยู่แล้วฉันเปิดไฟฉายเลย ฮึบ โอ้ยโอ้ยตกโอ้โหเราตกพัดท่าเสียที โอ้โห ฉันตกอะทำไมคุณแดเนียลทำกับเราอย่างนี้ แดเนียลเป็นฆาตกรหรือเปล่าเนี่ยโซนิก
ไม่รู้สิตกมีใครตกหรือเปล่าครับ
ผมครับผมตก
ผมคือ จิตวิญญาณของใครบางคนที่ตายไปในการจากการโจมตีของแมนโนแมน
โอ้ย กินขนมก็ไม่ได้เพิ่มเลือดเลยนะเนี่ย เหลือแค่พวกเรา4 คน นำนำนำ นำนำนำ คนผู้หญิงมาแล้วรางวัลอยู่ข้างหน้าแล้ว
นับนับนับ นับนับ
กลางคืนได้ผ่านมาแล้ว โอ้ย สภาพอากาศดูไม่ดีเลยอุณหภูมิต่ำฝนน่าจะตกพอเรารีบมาหลบในเต็นท์ไว้ โซนิกเร็วๆเดี๋ยวฝนจะตกนะ ไอ้แดเนียลบอกให้คนอื่นเข้ามาแต่ตัวเองไม่เข้ามาเรา
คุณแดเนียลผมว่าจะ
คุณแดเนียลเข้ามาเร็วฝนฟ้าอากาศวันนี้ไม่ค่อยดีนะ ฉันว่าเนี่ย กองไฟเฮ้ยไม่นะกองไฟพวกเรา โอ้เหลือแต่เศษไม้แห้งๆ กองไฟพวกเราคงใช้ไม่ได้แล้วแหละแล้วคุณแดเนียลไม่วาร์ปมาได้ไงเป็นฆาตกรแง่ๆเลย ฆาตกรแง่ๆ เอ้ย โอ้โห เป็นไงพวกเรา เลือดคงจะลดกันสินะ โหกิ่งไม้ก็ถูกพัดพาไปโดยสายลม เร็วๆโซนิกรีบช่วยกันหาไม้เร็ว ได้ไม้มา3 อันแล้ว อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วไม่ ไม้อันสุดท้าย เอาพวกเราฉันจะจุดไฟให้นะ จุดสิ โอเค ชิดขวาไปปลอดภัยแน่นอน โอ้โหแดเนียล มา ฉันเล่าเรื่องผีนะผีเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ไปหา
โอ้ยนี่ ไฟอะติดแล้ว เฮ้ยแต่ขอโทษนะฉันต้องไปห้องน้ำไปห้องน้ำ หลบสิโซนิกไม่หลบเรา ก็ดูปกติดีนี่ อุ้ย
ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ
โดน ไม่โดน เฮ้ยรอบนี้ไม่โดนเลยอะโซนิก
รอบนี้เราโดนหนึ่ง
อ๋อรอบนี้เราไม่โดนอะ ดูเหมือนว่าจะไม่โดนนะ ไฟฉายฉันว่ามันน่าจะมีอะไรเพราะเราเข้ามาดิโซนิกเข้ามาโซนิกมาแย่งปืนเร็วๆ เร็วๆเข้ามาสิโซนิก เดี๋ยวคนอื่นก็แย่งปืนหรอก โอ้ย นี่โซนิกอย่าแอบดิโซนิกเดี๋ยวคนแย่งปืน โซนิกเข้ามาก่อนโซนิก
มีโอกาสด้วยเหรอ
มีเพราะถ้าเราเป็นคนพบเรามีโอกาสสูงมาก โอ้โซนิกโซนิกอย่ายิงโซนิกกด don't fire โซนิกกดเลยกด don't fire โซนิกอย่าทำให้เราผิดหวัง กดเลย กด don't fire กด don't fire กด don't fire โซนิกอยากจะกินขนม
ไปแน่
ฉันทำไม่ได้ โอ้โหโซนิกไม่เป็นไรหรอกนะ เฮ้ยโซนิก หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก โอ้ยฉันไม่น่าเชื่อเลยนะว่า พวกเธอเนี่ยเกือบจะฆ่าฉันแล้วนั่นน่ะ นี่คุณคิดว่าฉันเป็นฆาตกรจริงๆนะเหรอ มันเป็นรูปหัวใจอะถ้าพิมพ์อย่างเงี้ยมันเป็นรูปหัวใจอะเนี่ย พวกเรารีบไปกันเถอะ ไปที่ถ้ำ ทุกคนยังเหลืออยู่ครบเลย นี่มันมีใครแพ้เลยนะเนี่ย ฉันมาถึงหลุมแล้ว ใช่ป่ะคืนนี้ต้องไปหลุมใช่ป่ะ โอเค มาแล้ว เฮ้ยมืดทันตาเห็นเลยเมื่อกี้ยังสว่างสว่างอยู่กระโดดลงมาเลยฉันอยู่ข้างล่างแล้ว อ้าวแดเนียล
เดี๋ยวเป๊ะๆนายลืมเอาเชือกมาใช่ไหม
เฮ้ย ฉันลืมเอามาฉันเอาแค่ไฟฉายกับขนม น่าจะพอต่อกันขึ้นไปข้างบนได้
เออ
โอ้ no ไม่นะเปเป้ลืมเชือกลงมา ฉันขอโทษ เปิดไฟฉายเลย ไม่ซ้ายก็ขวา ซ้ายรอบนี้ซ้าย รอบนี้ซ้ายโซนิกรอบนี้ซ้าย มันจะสลับ มันจะสลับรอบนี้ซ้าย เร็ววิ่งมาเลย เร็ว
อ้าวคุณผู้หญิงอีกคนล่ะหลงไปแล้ว
โอ้โหหลงไปแล้วน่าจะถูกแทงตายอ่ะ โอ้โหโดน โง่ โง่มาเลย เธอใช้เราจะตามโซนิกไปนะโซนิกอย่าทำให้เราเลื่อนรถนะ ฮึบ เฮ้ย
เลือดพัง
เอ้ยเลื่อนรถครึ่งหลอด มารีบปากกั้วเลย
แล้วไปปักก็มาแล้ว
โอ้ยพวกเรามาแล้วแล้ว คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงบ๊ายบาย ดูดิเขาเป็นฆาตกรนะเห็นไหมนั่นน่ะ เฮ้ยทำไมพวกแกทำอย่างนี้กับพวกเราล่ะ มันพวกแกอะไรเราคนเดียวทำไมแกทำอย่างนี้กับพวกเราฮะ
ใครอ่ะ
โอ้โหทำไมพวกแกทำอย่างนี้กับพวกเรานี่ใครเนี่ยฆาตกรที่เธอพูดถึงอะไรเนี่ย คุณรู้ไหมว่าฉันคือใคร เดี๋ยวนะ นี่แก Zack Nolan พวกคนพูดกันว่าแกนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้สเปกกี้วูดแห่งนี้มันดูร้าง ดูน่ากลัว ถูกแล้วฉันคือคนที่ฆ่าครอบครัวทั้ง5คนเลยแต่ต่อไปคือพวกคุณ แกนั่นแหละต่อไปแล้ว แกไม่ได้ฆ่าทั้งครอบครัว ไม่ลูกชายเป็นไปไม่ได้ โอ้โห แล้วฉันก็เป็นอิสระ โอ้ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ map Camping 2ก็แบบ ฉากจบดีมากเลยครับ Good Ending ครับอันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ